แต่มันจะไปนี่นะครับ มันมัดรอบมาแล้ว
แผ่นหนึ่ง
ครับ30,000 40,000มันไม่ค่อยงามแผ่นไม่ค่อยใหญ่ สามท่อน
คืออะไรเอาไปทำอะไร
เขาบุกลุกครับ
แล้วจะเอารถอะไรใส่
เดี๋ยวลงมา
โอ้ มันเล่นแก่นเลยเนาะ
นอนหลายคืนน่ะเหรอ
โอเค
แต่เป็นผู้หญิงทำ
สองคนต่อแผ่นเลยนะ
ลำเลยแล้ว
สองคนต่อแผ่นก็พอ
มาเดี๋ยวเอา
เอาหนึ่งสอง
อันหลังหนักเด้ออันนี้ฟองจัดการ
เห็นว่าสองคนต่อแผ่นไหน
เดี๋ยว พอดันโอ้
ไม่ใช่ เอาเปลี่ยนชุดเร็วเลย
ไปกลับไปรอบ ใหญ่ด้วยสองคนไม่ไหว เร็วเลยเร็วเลย
ตึ๊บไปได้เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่าซื้อ เอามาส่งใส่อะไร
จะไปตึ๊บเอาอะไร
ยืดมาดิ
มา อันนี้ก็ข้าวเนาะนี่เนาะทำไทยปืน โอ้เต่างามเนาะไทยปืน ทำตามมีด สามคนพอดี
ไหน มันไม่ก็ได้
ว่าไง ประมาณ2 ล้าน ฮัลโหล มาอันนี้จะเอาไปเป็น
พระคอยได้ว่าพระขอได้เนาะ บอกพระ โยมอาตมาก็มีแต่บาท
มันลื่นแล้วมันตกหลุมนี่ไหลออกแล้วมันโอ้ยนี่
พอแล้วอันนี้3 แผ่นพอ เพราะฝาไทยไม่มี
กูมาดักหมา